วัดเก่าแก่ริมแม่น้ำโขงดูเงียบสงบ แต่ภายในนั้นมีบางสิ่งถูกรุกราน ทองแดง สุนัขข้างถนนขนปุยที่ใครๆก็เห็นว่าแสนเชื่อง กลับรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ ลมเย็นเยียบพัดผ่านกุฏิโบราณ ราวกับมีสิ่งชั่วร้ายกำลังย่างกรายเข้ามา มันสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังงานที่แผ่ซ่านจากเจดีย์องค์เก่าแก่องค์นั้น ที่ซึ่งเก็บรักษาวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น รอยร้าวเล็กๆ ปรากฏขึ้นบนอากาศรอบๆ พระพุทธรูปเก่าแก่ ทองแดงขนลุกชัน ดวงตาที่เคยใสซื่อพลันเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อนประกาย มันคำรามต่ำๆ เสียงนั้นดังก้องจนผนังวัดสั่นสะเทือน เหล่าวิญญาณเร้นกายที่พยายามจะช่วงชิงพลังงานอันบริสุทธิ์ ต้องถอยร่นเมื่อทองแดงกระโดดขึ้นหน้าแท่นบูชา มันเปล่งเสียงร้องอันทรงพลัง และสาดแสงสีทองสว่างวาบจากอุ้งเท้า ม่านพลังงานวิเศษปรากฏขึ้น ปกป้องวัตถุศักดิ์สิทธิ์อย่างสมบูรณ์แบบ ลมเย็นหยดลงทันที ทุกอย่างกลับสู่ความสงบอีกครั้ง แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า สุนัขธรรมดาตัวนี้คือผู้พิทักษ์ที่สืบทอดเวทมนต์มานับร้อยปี คอยปกป้องวัดจากเงื้อมมือของความมืดมิดอย่างแท้จริง